แต่อย่างไรก็ตามท่านเคยด่าพวกเรา พูดมาตลอด พวกประชานิยมประชานิยมประชานิยมแจกนั่นแจกนี่นี่อะไรนี่โคตรประชานิยมหรือเปล่า เพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องมาอวดอ้างเลยนะมันเป็นปมด้อยนะไอ้แจกเงินชาวบ้านไปเนี่ย เพราะอะไรครับกู้มาแจกเนี่ยมันอวดได้เหรอครับ แล้วเป็นหนี้เขาด้วย แล้วก่อนจะแจกเขานี่ถามด้วยไหมว่าโกงก่อน เสร็จจากโกงแล้วค่อยแจก ถ้าชาวบ้านเขาคิดอย่างนี้ วันนี้กู้กันมาล้านล้านบาท เขายังสงสัยว่าจะมีโกงหรือเปล่าแล้วที่ไอ้แจกเขานี่เป็นเศษเนื้อข้างเคียงหรือเปล่า อย่างนี้สิ ต้องคิด ท่านประธานครับเอาละ นี่พอทำความเข้าใจกันแล้วผมก็จะเข้าไปสู่จุดที่บอกว่า เป็นคำตอบแล้วตอนนี้เป็นคำถามแล้ว สมควรกู้ไหม สมควรกู้ครับ แต่กู้เมื่อไหร่อ่ะ เราพรรคเพื่อไทยก็ถามแล้วก็เสนอแนะมาตลอดครับ เสนอว่าไงก่อนจะกู้นี่ให้เกลี่ยงบหกสามก่อนได้ไหมดูเงินในกระเป๋าเก่าก่อน ไม่ใช่ไม่ได้ดูเงินในกระเป๋าแล้วก็กู้เลยดูงบหกสามก่อนสิว่าเกลี่ยได้ไหมถ้าเกลี่ยได้ก็เกลี่ยงบกลางเหลือไหมเพิ่งเอาไปใช้ไม่กี่เดือนนี่ถ้ามันเหลือเอาอันนั้นมาเยียวยาก่อนให้มันทันกำหนดอย่าเพิ่งกู้ ถ้าเกลี่ยแล้วดูเงินในกระเป๋าแล้วนับแล้วมันเหลือเท่าไหร่มันจำเป็นต้องกู้เท่าไหร่ค่อยกู้ แต่นี่ท่านยังไม่เกลี่ยกู้เลย นี่คือข้อที่เราติงวันนั้นเราบอกว่า ถ้าท่านเกลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้งบหกแสนล้าน แล้วจะได้รีบมาใช้ให้พี่น้องเยียวยาพี่น้อง เรื่องเยียวยานี่เพื่อไทยนี่ ทุ่มหัวใจให้เลย ไม่แย้งไม่ค้าน แล้วจี้ด้วยต้องเร็ว เงินที่ไหนเร็วไปเอามา ที่ไหนล่ะกู้กู้มันยังช้า เอาเงินงบหกสามมาแหละ งบหกสามเพิ่งออกไปนี่เอามาเยียวยาโดยด่วน ไม่ต้องรอพลกวันนี้ด้วย เราเห็นด้วยเพราะฉะนั้น สมควรกู้หรือไม่ ผมตอบว่า ถ้าจะกู้สมควรแต่มันต้องนับเงินในกระเป๋าก่อนคุณต้องเกลี่ยก่อนนี่วันนี้เพิ่งเกลี่ยหรือจะเข้าสัปดาห์หน้านี้ได้แปดแสนแปดหมื่นล้าน เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องกู้ แต่คุณต้องดูเงินในกระเป๋าตัวเอง งบปกติใช้ได้เท่าไหร่ดูก่อนไหม เหลือเท่าไหร่อาจจะไม่ใช่กู้หนึ่งล้านล้านด้วย ถ้านับดีๆเอาเงินเก่ามาใช้ยังมีประสิทธิภาพอาจจะได้กู้แค่ แสนล้านสองแสนล้านประหยัดไปไหมล่ะ ประเทศ รับภาระไหมล่ะก็ไม่รับ เพราะฉะนั้นข้อแรกนี่พวกเราบอกว่า จำเป็นต้องกู้แต่คุณต้อง ใช้เงินเก่านับเงินเก่าเกลี่ยงบหกสามก่อนนี่ชาวบ้านเขายังถามนะครับท่านประธานครับ พองบหกสามโปรดเกล้าประกาศใช้ปั๊บเงินกลางหมดแล้ว งบกลางหมดแล้ว คุณเอาเงินไปใช้ที่ไหนชาวบ้านถามกันละงม ไม่มีคำตอบ นี่คำถามที่หนึ่ง คำถามที่สองที่ต้องพูด ผ่านแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนฟังแล้วก็ ถ้ารัฐมนตรีตอบก็ควรตอบ ถ้าสมควรกู้นี่ กู้เท่าไหร่ กู้เท่าไหร่ มันใช่หนึ่งล้านล้านหรือเปล่า เจ้าสัวบอกว่าสามล้านล้านจะสามล้านล้านก็ได้ ถ้าบอกว่ากู้แล้ว มีหลักประกันว่าฟื้นจริง ประชาชนดีขึ้นจริง ไปลงทุนให้มันเห็นเป็นมรรคเป็นผลเป็นชิ้นเป็นอันอย่าว่าแต่หนึ่งล้านล้านสามล้านล้านพวกผมก็ให้ หรือ มันจำเป็นต้องกู้แค่หกแสนล้าน เพียงเยียวยาชาวบ้านเท่านั้นส่วนจะฟื้นฟูเศรษฐกิจคุณทำงบหกสามได้หกสี่ได้หกห้าได้ค่อยมาใจเย็นๆว่ากันเป็นพรบคิดด้วยกันทำด้วยกันดีไหม กู้ด่วนๆแค่เอามาเยียวยาพี่น้องสิ ส่วนจะฟื้นฟูเศรษฐกิจคุณรีบไปไหนอ่ะ เพราะนั้น เรายังเห็นว่ากู้นี่มันจำเป็นต้องกู้เท่านั้นที่มันจำเป็นเฉพาะหน้าส่วนจะฟื้นฟูเศรษฐกิจนี่ สัปดาห์หน้าก็เข้าแล้วงบหกสี่ งบหกสามก็พรุ่งนี้นี่ เกลี่ยก็เกลี่ยไปสิเพราะฉะนั้นผมยังเห็นว่ากู้เท่าไหร่ดี วันนี้ไม่เห็นด้วยหนึ่งล้านล้านแล้วจะไปบวกสร้างภาระอีกเก้าแสนเป็น หนึ่งจุดเก้า อ่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ